โอเคครับจากหลังที่เราฝังแคคตัสฮิปโปโปเตโมนะครับพี่ปลื้มอยากลองครับ ว่าถ้าโดนทรายฝังความลึกเท่า เท่าไหนดีเท่าอกไหมในลักษณะท่านั่งนะครับเพื่อนๆคิดว่าพี่ปลื้มจะลุกได้ไหมครับปะ เราจะเอาทรายลงใส่ตัวพี่ปลื้มแล้วนะครับเพื่อนๆนี่
เพื่อนเดี๋ยวจะบดช่วยไหม วิหนักมาก
หนักไหมครับ พี่ปลื้มเคยลองครั้งหนึ่งแล้วครับแต่คราวนั้นจะเป็นแบบทรายดูดนะครับมีน้ำวันนี้จะลองแบบทรายแห้งนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวมาดูช่วย
เราเคยแบบนอนแบบบางๆใช่ไหมแต่วันนี้เราจะฝังแบบลึกๆนะครับ
เพื่อนถ้าถ้าเออถ้าเอาไปถึงตัวเลยนะ
แต่ถ้าพี่ปลื้มไม่ไหวต้องบอกนะครับถ้าหนักจนไม่ไหว
เพื่อนเพื่อน เพื่อนน้องปูจัดเอาด้วย
น้องโปรดอยากลองด้วยเหรอครับ อ่า อย่าต้องอย่าทำให้ตรงไหนหลวมจนเกินไปนะครับพี่ปลื้มจะออกจากทรายได้ง่ายเกินไป
ง่ายมาก
นี่ ระดับอกพี่ปลื้มเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับนี่เพื่อนๆเหลือแค่นิดเดียวเองนะ <laughs> นี่ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะเพื่อนๆ
เอาตรงนี้เยอะๆ
นี่อ้าว นี่
เออเยอะๆเลย
ตบแน่นด้วยครับตบ
เอาอีกเอาอีก
ตบแน่นด้วยนะครับเนี่ย
นี่ได้
เออเพื่อนๆเหลือแต่ เหลือแต่คอเองนะครับเพื่อนๆ
เออ
โอ้
เออ
แมงวันตอมเอาไปเพิ่ม
บีบที่มูกให้หน่อย
ไม่บีบแล้วลุกขึ้น
เออหนู
เอาไหวไหม
หนูคันจมูก
ลุกขึ้นไหวไหม
ไม่
พอแล้วแค่นี้แหละเท่าอกแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
ลองลุกขึ้น
ไม่เอาอันนี้ก็เอาอีก
สบายเลยเหรอ ลุกขึ้นเร็ว ลุกได้ไหม
ปาดอันนี้ออกก่อนหนูอยากหนูจะนั่งอยู่
ปาดอะไร
ปาด
ปาดอะไรออก
เนี่ยเนี่ย
ไหนมองไม่เห็น เอาเร็วลุกขึ้น
โอ๊ ย
ลองดู ไหวไม่ไหว
ไหว
ไหวไม่ไหว
ไหว
เฮ้ยเริ่มลาวแล้วครับเพื่อนๆ
เฮ้ย
สายเริ่มลาวแล้ว
แผ่นดินไหวเหรอเพื่อนแผ่นดินไหวใช่ปะเนี่ย
เฮ้ย พี่ปลื้มแข็งแกร่งพี่ปลื้มแข็งแกร่ง
เฮ้ยเพื่อน แผ่นดินไหว
เฮ้ย
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวแตกร้าว น้ำปออย่าเพิ่งทับลงไปให้พี่ปลื้มลองใช้กำลังในการลุกขึ้น
คุณแล้วคุณแล้ว
พี่ปลื้มพยายามขยับ เฮ้ยแตกหมดแล้ว แตกหมดแล้วเพื่อนๆอีกนิดนึง เออ เอาเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยจะได้แล้ว
จะได้แล้วเอ้ย หนักไหมพี่ปลื้มหนักมากเลย ดันตัวขึ้น ขาดันตัวขึ้นน้องโปรดช่วยหน่อย เออเออขึ้นแล้วเอ้าที่ตักลงไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ลงไปด้วย
อ้าวที่ตักอยู่ไหน
ออกปฏิบัติการ
อ่า
ปาตาระเบิด
อ่าน้องโปรดหลบเลยถ้าน้องโปรดอยากลองบ้างครับ
หนูขอ
น้องโปรดนั่งลงพี่ปลื้มดัน เฮ้ย
ลงไปแล้ว
น้ำปวดน้ำปวดนั่งท่ายืดขานะครับ
โทษเจ็บขา
นี่น้ำปวดนั่งท่ายืดขาน่าจะออกง่ายกว่านะครับแต่ถ้านั่งท่าถัดขัดสมาธิก็จะออกยากนะครับ
ไม่ขอให้ออกยาก ระบบเออเราจะแล้ว เอาให้เยอะๆเลย
แต่น้องโปรดเอามือแนบลำตัวเหมือนจะ
พี่ปื้มเอาให้เยอะๆเลยนะ
เตรียม
เอาเยอะๆเลยเอาหนึ่งล้าน
เตรียมพร้อมในการยันขึ้นเลยนะครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนระบบจะเอาหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านอะไรครับหนึ่งล้านคิวครับ
ใช่ เพื่อนกบขาด้วยกบขาเห็นขาไหม
น้องโปรดยื่นขาทำไมมันไม่ขัดสมาธิล่ะครับ
เห็นขาหนูเป้าดิ
เดี๋ยวค่อยกบกบเอาตัวก่อนครับ
อุ้ยตัวยังหนัก
พี่ปื้มบอกหนักมากเลยครับเมื่อกี้ แบบน้องอย่างน้องโปรดจะไหวไหมไม่ไหวนะครับลองดูนะครับ
พอแล้วพอแล้วไม่ไม่เอาอีก
เอาอีกครับ
พอแล้วยัง
เอาอีกหน่อยครับ โอ้ย
กบหลัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย อ้าวน้องโปรดไม่เหลือเลยน้องโปรดเหลือแต่คอ แต่ขาเขาอยู่ตรงนี้นะ อ้าว อ้าว ถ้าน้องโปรดให้สัญญาณพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะดันตัวขึ้นนะ อ่าน้องโปรดไม่เอาแล้วนะพี่ปุ้มหลบอ้าวนับพร้อมกันเพื่อนๆช่วยกันนับหนึ่ง
สอง
สองสาม
สามไป
ไป แตกแล้วแตกแล้วน้องโปรดนั่งท่าดีอ่ะออกง่าย เห็นไหม น้องโปรดนั่งท่าดีอ่ะ น้องโปรดนั่งท่าดีมากขึ้นไหวไหม ดันตัวเอามือดันพื้น
ดันตัวดันตัว
เอ อ ออกแล้วออกแล้ว
ยังไม่ออก
ออกแล้ว
ดันตัวดันตัวดันตัวขึ้นมา
ดันตัวขึ้นเอ้ยนิดนึงทีนึง
ตอนหายใจดันตัวขึ้นมาหนึ่งสองดันตัว
อ้า
มาเออดันขึ้นมาเออดันขึ้นมาเดี๋ยวช่วยอย่าดูเจ็บดูสองสามหนึ่ง
ดันตัวขึ้น
เอ
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ
ขึ้นแล้ว
แขนไม่ได้
แขนแขนยังจมอยู่ เอาขุดแขนขึ้นมา
เนี่ยแขขาพูดเนี่ยจม
เอาแขนขึ้นแล้ว แขนขึ้นแล้วโอเค ทุกคนรอบนี้พ่อจะลองลงไปบ้างนะครับนี่ถึงพื้นเลยนะทุกคนนั่นคือแผ่นพลาสติกที่เรากั้นไว้ไม่ให้ทรายโดนพื้นดินนะครับทุกคนวันนี้พ่อจะลงไปให้ลึกที่สุดกว่าเด็กเลยนะครับลองดูครับว่าพ่อจะขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ต้องหนักแน่ๆเลยทุกคนมาทุกคนลุยเลย
ลุยเลยเหรอ
ลุยเลย
ลุยเลย
พ่อจะคุกเข่าแบบนี้นะ น่าจะได้ประมาณหน้าอกเลยนะทุกคน ได้โอ้
เอาใส่ตรงข้างล่างก่อน
โอ้เต็มที่เลยครับเต็มที่เลยอ้าวเนี่ยมามาพ่อช่วยครับนี่ตรงไหนมีทรายมาด้านหลังพ่อจะเขี่ยไม่ได้นะครับทุกคนมามาเลย
เดี๋ยว
ว้าว เข้าหูเข้าหู
หูเลย
นี่เขาเรียกว่าท่าอะไรครับพี่ปื้ม
ถ้ามาขุดดิน
ท่าหมาขุดดิน
หาแล้วขุดดิน
โอ้ท่าหมาขุดดินอีกแล้วทุกคนอ้า
พ่อสวยมากเลย
สวยยังไงอะครับเด็กๆ
ใช่พ่อบิกินี่
ใครทำให้พ่อเนี่ยทำบิกินี่ ไม่พ่อไม่มีพ่อมีแต่ก้อมใหญ่ๆอ่ะรู้จักเปล่าก้อมใหญ่ๆอ่ะ
แม่ต่อย ต่อยเลย
เอามา
ต่อยเลย
มาใกล้ถึงคอหรือยังแน่นหรือยังทุกคนพร้อมยัง
แล้ว
พ่อจะโชว์พลังให้ดูทุกคนว่าพ่อทำได้ ไม่ออกจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขาไม่มีแรงดันขึ้นเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทรายอยู่ด้านล่างนี่เต็มขาพ่อนะครับ ถ้าจะให้ออกต้องคุยตรงนี้ออกเท่านั้นนะเพื่อให้มีแรงยันขึ้น
คุยคุยคุย คุยคุยคุย
เอางี้เอางี้
ช่วยกัน
ช่วยกันโดยการเอารถบิ๊กฟุตมาลากพ่อขึ้นดูครับเผื่อเผื่อจะได้ประโยชน์มา
ไป ไป
โอเคโอเคมาเลยมาเลยส่งเชือกมาแล้วแล้วจะไม่ไหวแล้วแล้วแล้ว
เครื่องจะบอหีแล้ว
แล้วแล้วส่งเชือกมาไปไปไป
ไปแล้ว
ไปไปไป
ไปลงมา
อ้า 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 พังแล้วข้างหน้าพังแล้วพังแล้วมาดูเร็วพังแล้วพังแล้วทุกคน เริ่มจะขยับได้แล้ว
บอลบอล
เอาดึงดึงบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตดึงบิ๊กฟุตดึง
โอ้ยแล้ว
ดึง โอ้บิ๊กฟุตจับไปแล้วไม่ไหว
<laughs>
แล้วแล้วแน่
เอาลงมาเลยลงมาดึงเลย
ได้แล้วได้แล้ว
จะไม่ไหวแล้วเอาเอาเอา เอาเอาเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเต็มกำลังโปรดึง
โอ้ย อ้า
เอา
ไปไปเออ เรียบร้อย
ไม่ไหวทุกคนมาดึงมือแล้ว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  คุยออกก็คุยออกคุยออกทางนั้นคุยออกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว คุยตรงนี้คุยตรงนี้เข่าเข่าติดเข่าติด เออเออ เออไม่ไหวจริงๆนะทุกคนไม่สามารถออกได้นะครับเพราะว่าไม่มีแรงเข่าดันออกนะครับอ่า เร็วๆตรงนี้ สำคัญอยู่ตรงนี้จะคุยออกทางนี้อ่า ออกแล้วออกแล้วทุกคนดูดู
มาดันมา
โอ้โอ้เมื่อยขามากขอพ่อขุดตัวเองขึ้นก่อน อือ
มาดันดันกัน
เออ เออ ไม่มีใครช่วยเลยแล้วเนี่ยเออ เออ
แรก
เออ
มาดึงดึงดึง
ตอนนี้เข่าติด
อ่ะดึงดึงจับเชือกได้แล้ว จับเชือกได้แล้วพ่อ
อ้าวโอเค ไป หมดรอดึงเลย
เต็มกำลังเลยนะ ถอยก่อน
ถอยมาถอยถอย ถอยถอยตั้งหลักก่อน
ไปเลย ไป
ช่วยกันดึง ออกแล้วเพื่อน โอ้ นี่
เข่าแดง
เข่าอุ่นเลยอะเข่าแดงเพราะว่าทรายทับน้ำหนักนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะทุกคนเวลาเล่นทรายฝังเล่นแค่แบบบางๆพอไม่ต้องเล่นเยอะเพราะจะหนักเกินไปทำให้เราหนักจนขึ้นไม่ไหวนะอ้าวน้องโปรดลองขึ้นดู
อ่ะน้องอ่ะน้องกูลองขึ้นดู
น้องโปรดขึ้นดูเออเห็นไหม
สายแตก
สายแตกน้องโปรดบอกสบายสบายบางๆขึ้นเลย อือ อื
ตัวแตก
อ แตกแล้ว เออ สุดยอดครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย กับพี่พึ่งเร็ว